พระราชาที่ต้องขายทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อประชาชนแบบเนี้ย มันน่าเศร้าเหลือเกินเนี่ย <laughs> โอ๊ย สวัสดีครับผมน็อต Flyingseal คนดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Yuusha ga ningen no kuzusugite kusogee หรือชื่อเกมถ้าแปลเป็นไทยนะครับ ก็จะเป็น เกมกากที่ผู้กล้ามันเหี้ยจนเกินไป ก็ในฐานะที่เป็นคนดีคนละเลอคน perfect นะครับ ผมไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าวิธีของคนเหี้ยเนี่ยเขาต้องทำยังไงกัน เพราะงั้นวันนี้จะมาเรียนรู้เอาไว้สักหน่อยครับ ปะ new game แม่ลำบากใจจังเกิดเป็นคนดี <laughs> คือเปิดชื่อมาก็คุสุที่แปลว่าคนเหี้ยหรือขยะเลยครับ ก็นะเอาเป็นตามนี้แหละเนาะจะเรียกว่าพี่ขยะแล้วกัน กลัวจังเลยว่าถ้าเกิดพูดคำว่าเหี้ยบ่อยไปใน YouTube จะกระทืบผมหรือเปล่า เอาเป็นว่าจะเรียกว่าพี่ขยะแล้วกันครับ คำว่าพี่ขยะอาจจะซอฟลงมาหน่อยหรือเปล่านะ นิดนึงมั้งนะ ปราสาท โอ้ มาแล้วสินะผู้กล้า แย่แล้ว ตอนนี้กำลังเกิดเหตุแย่ขึ้นแล้ว จอมมารที่เคยทำให้โลกนี้ตกอยู่ในก้นบึ้งของความกลัวเมื่อศตวรรษเก่า ได้ผ่านห้วงเวลาที่แสนนานและคืนชีพกลับมาแล้ว โอ้ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไป ประเทศนี้คงล่มสลาย ขอร้องล่ะ ช่วยกำจัดเจ้าจอมมารที อีกแล้วเหรอ แล้วไง <laughs> เดี๋ยวเพลงยิ่งใหญ่หายไปหมดละ เอ๊ะ อ๋อก็แล้วทำไมล่ะ แล้วจะจ่ายเท่าไหร่ล่ะฮะ อ๋อ หมายถึงรางวัลอย่างนั้นเหรอ แน่พี่ชาย ไอ้ กำลังดูถูกงานผู้กล้าอยู่งั้นเหรอ มันก็แน่อยู่แล้วสิเฮ้ย แต่ว่าคือการกระทำชั่วของเจ้าจอมมารน่ะ มัน ทำให้ งบการคลังของประเทศนี้อยู่ในขั้นที่ใกล้จะล้มละลายนะ คือเอาเป็น 1,000 10,000 จีเป็นยังไงล่ะ เอาเอก อ๋อ นี่ ฉันน่ะ หลังจากนี้เนี่ยจะไป มุ่งไปสู่ดินแดนที่อันตรายนะ ก็เป็นคุณลุงที่ทำตัวขี้เหนียวแบบนั้นน่ะ แบบนี้ประชาชนในประเทศคงจะลำบากน่าดูเลยนะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะขายที่ดินส่วนตัวก็แล้วกัน งั้นเอาเป็น 50,000 จีเป็นยังไง เอาเอก <laughs> เน่ตอนนี้เนี่ย ชีวิตของประชาชนที่แสนจะสำคัญน่ะ มันกำลังขึ้นอยู่กับสิ่งนี้นะ ขายเหอะไอปราสาทนี่อ่ะ <laughs> ปราสาทนี่เป็น ปราสาทที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องแบบนั้นขอทีเถอะ ใครจะไปสนเรา <laughs> เข้าใจแล้ว งั้นเอาเป็น1 ล้านจี1 ล้านจีไง อ๋อ ก็ได้โถเอ้ย ได้รับเงิน1 ล้านจีโคตรคนเหี้ยของจริง แหมพระราชาที่ต้องขายทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อประชาชนแบบเนี้ยมันน่าเศร้าเหลือเกินเนี่ย <laughs> โอ๊ย <laughs> เสียงหัวเราะเมื่อกี้คือผม roleplay อยู่ครับไม่ใช่เสียงหัวเราะที่แท้จริงของผมนะโอเค เอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันไปละ ได้เงิน1 ล้านแล้วโว้ยโอ้ นี่มัน ฉากที่แย่มากๆเอ๊ะเราเอาใช้คำนี้เลยเหรอเดี๋ยวกลับไปดู action พระราชาเลยเอ๊ะอะไร ขายแล้ว เฮ้ หน้าสมน้ำหน้ามันชะมัด <laughs> เอาพระราชาไปอยู่แล้วขายไปแล้วเดี๋ยว มันนั่งสารพระราชานั่งสารหินอะไรเนี่ย รถไฟไม่ได้เหรอโอเคเข้าเมือง มีอะไรไหมคือคนเฮี้ยของจริงเหรอครับ โอ้ เบื่อชะมัดกลับบ้านไปนอนดีกว่าเดี๋ยวคือได้เงินมา1 ล้านแกจะกลับไปนอนเนี่ยนะ โอ้ บ้านในฝัน แฟนของคนเฮี้ย ยินดีต้อนรับกลับจ้า ขยะคุงก็ทำอาหารรออยู่เลยนะเนี่ย ไม่เอานอนละ <laughs> อ๋องั้นเหรอ นี่ขยะคุง เหนื่อยงั้นสินะราตรีสวัสดิ์นะอ๋อสงสารคุณแฟนอ่ะคุณแฟนเดี๋ยวคุณแฟนเป็นเจ้าหญิงมาเดี๋ยวทำไมมีมงกุฎบนหัวเลยด้วย หลับ เดี๋ยวแกเพิ่งได้เงินมา1 ล้านแล้วแกกลับบ้านมานอนเนี่ยนะ เฮ้ยชีวิตในฝันนี่หว่า อรุณสวัสดิ์นะขยะคุงหลับอีกรอบ โคตรเมื่อยเลยนอนอีกรอบดีกว่า อะไรเนี่ย เดี๋ยว เอารอบสามอีกไหมอรุณสวัสดิ์ขยะคุง จะไปปราบจอมมารแล้วหรือเปล่านะ หน่อยอีกรอบแล้วกัน ไม่สนหรอกเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ เบื่อที่จะนอนแล้วสิ เอาละไอ้ปราบจอมมารแล้วกัน ไปละเอาของเงินหน่อยเดี๋ยวแกเพิ่งได้เงินมาล้านหนึ่งแล้วแกยังไปไถ่เงินจากผู้หญิงอีกนะ ฮะ นี่ ได้เงินมา 1,000 G ชิ มีแค่นี้หรอล่ะเฮ้ย คือขอโทษนะระวังตัวด้วยนะขยะคุง เฮ้ยอย่านอกใจนะเฮ้ย แก เด็กแว้นที่ไหนปะวะเนี่ยเด็กแว้นที่ไหนปะวะแกผู้กล้าจริงเหรอ ขยะคุงฉันจะรอนะ มันก็แน่อีกแล้วสิวะ แกเป็นผู้กล้าได้ไงเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ ฟื้นให้พี่เหรอ ได้รับการฟื้นฟูอย่างสุดยอด ทางนี้มีอะไร สวัสดีครับ ฮานาโกะ ดูสิทาคาชิคุง ฉันทำอาหารข้าวกล่องมาเพื่อทาคาชิคุงล่ะว้าน่าอร่อยจังดีใจมากเลยขอบใจนะฮานาโกะโอ้ กินข้าวกล่องทำมืออย่างไร้ปราณีกิน โอ้ดูน่าอร่อยดีนะขอหนึ่งคำโอ้ โอ้ โอ้แม่มือมันลื่นจนเผลอกินทั้งหมดซะแล้วสิช่วยไม่ได้นะ <laughs> จองไม้ฮะจองไม้ จองไม้มีอะไรฮะถามเรื่องผู้กล้าเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ ไม่ต้องมาจูดโถพูดไม่ออกโอ้ยน่าจริงน่าจริงเดินมาดิน่าจริงเดินมาดิวายไม่กล้าคือผมไม่ได้คนเฮี้ยครับผมโลเพ ฮ่าประตูที่มันเกะกะลูกตาจริงเว้ย เอาไหนไหน เอาหมากฝรั่งไปติดกับลูกบิด <laughs> เฮ้สมน้ำหน้าโอ้ย คนเฮี้ยคนเฮี้ยคือเมื่อกี้ยังเกรงใจ YouTube อยู่บ้างแต่ตอนนี้ไม่สนละอุ้ยเด็กอะรังแกเด็กดีกว่า ฮะ ว้าพี่ชายผู้กล้าดูสิดูสิ ตอนนี้ขุดรูละเดี๋ยวฉันจะสอนความเข้มงวดของสังคมให้แกเอง ว้ารูของผม แฮ่ ตอนนี้ล่ะเอาไปปนกันมั่วเรียบร้อยแล้วเละเหมือนกับแกงกะหรี่แล้วสินะสมน้ำหน้า จุด น้อง อุ้ยรักไข่เกาะรักไข่เกาะสวัสดีครับ อ๋อผู้ค้าไข่เกาะ ยินดีต้อนรับที่นี่เป็นร้านขายอาวุธและเกราะนะ โอ้นั่นมันท่านผู้กล้าในตำนานนี่นะเอาละจะขายให้ราคาถูกๆเลยนะฮะ ทำไมเพลงหายอีกแล้ว <laughs> แกจะทำอะไรเขาอีก เอ๊ะ งั้นเหรอ นายน่ะ ไม่มีจิตใจที่จะอุทิศตัวเพื่อสังคมเลยงั้นสินั้นเนี่ย <laughs> ก็แม้ผู้กล้าน่ะนะมันเป็นงานที่จะต้องทำด้วยจิตเมตตาน่ะนะ มันค่อนข้างที่จะต้องใช้งบประมาณเลยน่ะนะ เมื่อเอามาเทียบกับฉันที่ต้องไปทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างผู้กล้าเนี่ยนะ ก็ ทำตัวแบบนั้นน่ะมันค่อนข้างที่จะไม่มีความใจกว้างเลยหรือเปล่า นายน่ะเป็นพวกที่สนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นส่วนใหญ่และจะไม่ลงทุนอะไรให้กับสังคมเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยงั้นเหรองั้นเหรอ ก็ถ้าเกิดปล่อยให้จอมมารอยู่ต่อไปแบบนั้น ครอบครัวและเพื่อนสนิทของนายเนี่ยก็อาจจะอันตรายก็ได้แท้ๆนะ นี่ไม่มองการไกลแบบนั้นและทำการค้าขายเหรอเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบนั้น ฉันเองก็เปลี่ยนไปขายอาวุธชุดเกราะบ้างดีไหมนะ <laughs> เอาเถอะ ก็ ถ้าเกิดฉันแพ้ให้กับจอมมารเพราะว่าไม่สามารถหาอุปกรณ์ที่ดีได้แล้วก็ แบบนั้นนายคงจะถูกตำหนิ ด้วยความผิดไปตลอดชีวิตเลยอย่างนั้นสินะ เข้าใจแล้วครับคือไม่ต้องจ่ายก็ได้ครับได้โปรดเอาอุปกรณ์ที่ชอบไปได้เลยครับ เอ๊จริงเหรอแหมขอโทษด้วยล่ะ แหมไม่นึกเลยว่าจะได้อุปกรณ์แบบไม่ต้องคิดเงินแบบนี้นะ แม่ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนายนี่มันมีเมตตาจริงๆเลย ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะขอชุดเกราะและอาวุธที่ราคาแพงที่สุดในร้านนี้แล้วก็ ขอของที่เอาไปขายต่อด้วยก็แล้วกันนะอย่างเฮีย อย่างเฮีย เอ๊ะแบบนั้นมันเกินไปแล้วนะครับ ใครจะไปสนเราเร็วๆส่งมา โอ้ได้ของอะไรเนี่ย Dragon Sword Dragon Armor Dragon Helm Dragon Shield ได้อย่างละ10 <laughs> ขอบใจล่ะ you welcome welcome อะไรเราไปปล้นเขาจะชัดไอ้บ้า มันมีให้ดูอาวุธอะไรไหมนะ โอเคโอ้โหพลังทุกอย่างถอดโอเคโอ้โหใส่แล้วพุ่งเลยครับพุ่งเข้ามาที่บ้านของตัวละครนะครับไอ้ผู้ชายขี้โกงที่ซาดิสไซโคพาธหลงตัวเองแล้วก็ ไม่ลังเลที่จะใช้ประโยชน์คนอื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ใช้ได้เลยดิใช้ได้เลยดิขยะคุ้งขอปิดร้านชั่วคราวด้วยเหตุผลของทางเจ้าของร้าน คือจริงๆมันเป็นเพราะไอเนี่ยนะมันไม่ได้สาเหตุมันไม่ได้มาจากเจ้าของร้านหรอก เฮ้เฮ้สมน้ำหน้าแก โอ้ยไหวไหมเนี่ยมีไปคุยทีนึงมีอะไรไหมครับระวังจะรออยู่นะแน่อยู่แล้ว คุณเฮีย2,000 เท่าไหร่ 2,000 เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าโอ้อะไรอะ dungeon เหรอ loading เราไม่เคยเจอผู้กล้าแบบนี้มาก่อนโอ้ถ้ำ ไหน ออกสะอาด อะไรคือออกสะอาด ฉันคือออกสะอาดเจ้าผู้กล้าฉันไม่ให้แกไปไกลกว่านี้หรอกนะคือไม่รู้สิแต่ว่าคือ แกใครวะเนี่ย คืออย่างน้อยก็ดูมีความเป็นคนดีกว่าพระเอกหรือเปล่าเอาเป็นพระเอกแทนได้ไหม อ๋อตรงนั้นมีอะไรอ่ะฮะเอ๊ะ เอาไปซะขยี้ตา ตาฉัน คูด ถ้าไม่ตายได้ไหมถ้าไม่ตายเลยได้ไหม ในส่วนของท่าไม่ตายของผู้กล้าสุดเทพของเรานะครับอันแรกก็คือ เอาเข่าไปไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะที่งอเข่าไปกระแทกกับ ข้อพับของขา <laughs> จากด้านหลังอะเนาะ อันถัดมาก็เป็นต่อยรัวๆนะครับแล้วอันสุดท้ายเนี่ยก็คือ น่าจะเป็นเตะผ่าหมากนะ ลองดูให้มัน สมกับการเป็นผู้กล้าเอ๊ะทำไมค้างอะ โอเค ผมเห็นเตะผ่าหมาก เป็นไงโอ้700เอาไม่ตายเหรอ เอางั้นถ้าตีธรรมดาเท่าไหร่อ่ะ มองไม่เห็น โอ้ย เน่ถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวแบบเนี้ยน่ะรู้สึกยังไงบ้างล่ะรู้สึกยังไงเหรอโอ้ยอย่าไปกระตุ้นเขาโถเว้ย ตี โอ้ย ขอบังคับเป็นฝ่ายศัตรูแทนได้ไหม แหมรู้สึกดีจริงๆเลยอ่ะชนะ ได้รับค่าประสบการณ์ 1,000 ได้รับเงิน 1,000 ขยะกลายเป็นเลเวล 5อึก ฉันแพ้แล้ว เอ้า งั้นก็ไปฉากซะสิอย่างใสสะอาดน่ะ ถมน้ำลายใส่ออกไหม ครับมีแค่ครับอย่างเดียวฮะผึด น้อยไอ้ปีศาจ ก็ตราบใดที่มีคนอย่างแกอยู่น่ะโลกนี้ก็ไม่มีอนาคต ขอให้เผ่าปีศาจอย่างพวกฉันจงเจริญ นี่พูดอะไรอ่ะไม่เห็นเข้าใจเลย <laughs> โอ้ระเบิดเลยเหรอเดี๋ยว นี่คือถุยน้ำลายใส่ระเบิดแล้วเหรอชิ ระเบิดซะแรงเลยนะเฮ้ย นี่คือยังไงเขาระเบิดตัวเองหรือว่าเราไปตีให้มันระเบิดโอ้เดี๋ยว นี่ภาษาจอมมารเหรอไวก็ดีนี่มันภาษาจอมมารแล้วเนี่ยอยากจะกระทืบจอมมารด้วยพลังที่ถ่วมท้นจังเลยนะงั้นใช้สูตรโกงก็แล้วกันฮะ เอ๊ะ ขยะได้สูตรโกงมาแล้วอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ได้เลยเหรอ 9,999,999 ทุกอย่างก็9 9 9 9หมดเลยอะไรวะเนี่ย สงสารจัง เฮ้ย เจ้าคนโง่เอ้ยนี่ยืนคอว่าตายถึงที่เลยงั้นเหรอเจ้าผู้กล้า ข้าน่ะจะโค่นเจ้าซะและทำให้โลกนี้น่ะกลายเป็นแดนสวรรค์ของเผ่าปีศาจ ข้าไม่ยอมให้เจ้ามาขัดขวางความทะเยอทะยานอันสูงส่งนี้หรอกนะ ฮะพูดอะไรเนี่ยฉันเล่นมือถืออยู่ไม่ทันได้ฟังเลยนะโอ้ยฟังเขาหน่อยเจ้ามาเลยนะ เดี๋ยวสู้เลยเหรอไม่แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอคุยแค่นี้เหรอ คือ เจ้าผู้กล้าตามได้ที่มีเจ้าคนที่ชั่วร้ายอย่างเจ้าอยู่ พวกข้าน่ะ ไม่มีความหวังอยู่ในอนาคต เพื่อโลกนี้แล้ว และเพื่ออุดมคติของข้า ผู้กล้าขยะข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้ โอ้นี่มัน จั่วหมุน 10 ครั้งแล้วออก SSR สุดยอดไอ้ขยะไอ้แกไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้ กดแล้ว ให้ตายเถอะ อยากไปเข้าฝ่ายไอ้นี่เหลือเกิน ท่านจะมาเหลือเกินเอาไหนเรา โอ้ฮะฮะฮะ ถ้าทีเดียวใช้สูตรอึก ต่อให้ข้าสลายไป สักวันน่ะเจ้าพวกมนุษย์ก็จะรู้ตัวถึงพิษ ที่ชื่อความโง่เขลาในตัวของพวกมัน ครับครับ bye bye ดีล่ะเก็บกวาดเรียบร้อยเอาล่ะงั้นก็ไปปกครองโลกเลยแล้วกันฮะแก หลายวันให้หลัง แกทำอะไรอ่ะแกไปปกครองโลกอะไรอ่ะ ฮะฮะฮะ ลูกน้องของขยะ เอาล่ะอยู่ต่อหน้าท่านขยะนะไหนเอาของถวายมาสิ ท่านขยะนี่ของถวายครับเป็นบรรณาการ ได้รับเงิน 1,000 ไม่พอเว้ย อะไรกันในกระเป๋าเงินของผมมัน ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ขายชุดนั้นไป ไม่เอา <laughs> ทุกคนคุกเข่าให้ฉันซะ <laughs> Roleplay ครับไม่ใช่เสียงหัวเราะที่แท้จริงของผมขอโทษครับทุกคนไม่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ และโลกก็ถูกปกครองโดยขยะ เพลงแม่งเศร้าเลยอะ เพลงแม่งเศร้าเลยอะ ฮะเดี๋ยวจบแล้วเหรอไม่มีแบบนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหรือว่าเป็นบทเรียนอะไรให้โลกนี้เลยเหรอจะจบอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ ฮะ The end ไฟล์ของโปรเจกต์เกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ โอเค ลงทัณฑ์ผู้กล้าด้วยค้อนแห่งความยุติธรรม ยื่นมือช่วยเหลือผู้คน การที่จะมีผู้กล้าที่แท้จริงที่เขียนเนื้อเรื่องแบบนั้นขึ้นใหม่และช่วยโลกใบนี้ไว้ คือความหวังเพียงหนึ่งเดียวของพวกเราครับ ฮะ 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 คือจะช่วยโลกเกมนี้ต้องไปเขียนเกมเหรอ คือนี่เป็นเกม RPGMAKER ที่มีไว้ขาย RPGMAKER อีกที เพื่อให้คนเล่นไปเขียนเนื้อเรื่องใหม่ เพื่อที่จะช่วยโลกใบนี้ไว้ อย่างนั้นเหรอ โอเคครับ เอาเป็นว่าขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้ครับ อย่าลืมขอฝากครับ บาย